เอยเอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปอัปเดตให้กับทุกคนฟังนะครับ ว่าในอัปเดตเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตให้ทุกคนฟังก็แล้วกัน โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมนะครับจะมีโค้ด500 สปินนะครับ แล้วก็โค้ด25,000 rellcoin นะครับ มาแจกให้กับทุกคนเลยนะครับ ก็คือว่า ผมแนะนำนะครับ ใครที่ไม่มี game pass กระเป๋านะครับ ผมไม่ใช่ game pass กระเป๋าบัตรลายนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันคือ game pass อันนี้นะฮะกระเป๋าสีน้ำเงิน อันไหนวะนี่ครับ เอา นี่นี่นี่ทุกคนนี่ครับสปินถ้าใครไม่มี game pass สปินอันนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใส่โค้ดแรกให้หมดก่อน หรือใครที่มีสปินเก่านะครับ ผมแนะนำให้ใช้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่โค้ด500 สปินตามเข้าไป แล้วก็ใช้ 500 นั้นให้หมดก่อน แล้วค่อยใช้อีก 500 นะครับทุกคนครับ หวังว่าทุกคนก็จะไม่งงกันใช่ไหม เพราะว่า คนที่ไม่มี game pass นะครับ มันสามารถเก็บสปินได้แค่ 500 ถ้าเราใส่เพิ่มเข้าอีกแบมมันก็จะหายไปเลยนะครับ 500 เราไม่ได้ใช้เลยนะฮะ โอ้โห เสียดายตายเลยนะฮะ โอเค ผมก็เตือนไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเลยนะครับ ทุกคนครับ อัปเดตต่อมานั่นก็คือดาบนะครับ เราสามารถหาได้แล้วนะฮะทุกคนครับ คือเขาจะเกิดเรียงเวลาเลยนะฮะ 11 15 นะครับ แล้วก็ 12 15 แล้วก็วนมา 1 15 2 15 3 15 นะครับ แล้วก็4นาฬิกา15 5นาฬิกา15 6นาฬิกา15ครับ แล้วก็7นาฬิกา15 แล้วก็สุดท้ายครับ8นาฬิกา15นาทีนะครับ แล้วก็มากันที่บัตรลายนะครับ ในเรื่องของบัตรลายเนี่ยเขาก็เพิ่มอันนี้มาเลย นั่นก็คือ บัตรลายเนตรใหม่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือนี่เลยเราต้องไปลงบอสเอานะฮะทุกคนครับ ก็ต้องไปแย่งกับคนอื่นนะครับ ชินไดเลนนะฮะ ก็โอกาสออกอยู่ที่ 1/25 ครับ ถามว่าเอายังไงครับ นั่นก็คือ teleport ไปอีเวนต์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้แล้วกันนะฮะ หรือใครที่เป็นเทพทรูนะครับ หรือว่าก็เขาแจกมาตั้ง 1,000 โค้ดเลยนะครับ นี่เลยเนต limited นะครับ ชินไดเลนหยางนะฮะ ก็นั่นเลยเอาไปสุ่มหากันได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราครับว่า เราจะได้ครอบครองเนตรอันนี้หรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วก็อันต่อมานะครับ ในเรื่องของบัตรลายก็หมดไปแล้ว แล้วก็ sub ability ครับ ก็คือสัตว์หาง gen 1นั่นเองนะฮะ แต่ผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ล่าสัตว์หางอยู่ตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันสัตว์หางทิพย์นะครับ ทุกคนครับ <laughs> ผมไปหามาแล้วสัตว์หางไม่มีนะครับ โอ้โห teleport ไปวิ่งรอบ map ก็ไม่เจอนะฮะ ก็น่าจะเป็น bug นะครับ ทุกคนครับ ก็เตือนไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็อันต่อมาครับ อันต่อมาเนี่ยในเรื่องของคาถานะครับ แล้วก็โหมดทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะฮะก็ตามนั้นเลยครับ อันต่อมาครับก็จะเป็นแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับทุกคนครับก็คือ Real Coin Shop นั่นเองนะฮะ Real Coin Shop เนี่ยก็คือร้านค้านะครับที่เขาจะรีเนตมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนไม่ใช่เนตสิรีบัตรลาย limited นะครับคือบัตรลาย limited ตอนนี้นะครับสามารถซื้อได้ด้วย Real Coin แล้วนะฮะแต่ว่าเราต้องรอตู้นะครับทุกคนครับเพราะว่านี่เลยอีก 2 ชั่วโมงนะครับมันจะรีตู้ใหม่ก็คือรีบัตรลายใหม่มานั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวดูราคากันนะครับราคาเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 35,000 Real Coin นะครับทุกคนต่อ 1 บัตรลายนะฮะก็ใครที่อยากได้เนต limited ก็ไม่ต้องเสียใจแล้วนะฮะเพราะว่ามันสามารถซื้อได้กับReal Coin แล้วนะฮะโอเค บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ครับลงอีเวนต์แล้วได้อะไรนั่นก็คือเนตใหม่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วก็ระบบต่อมานะครับนั่นก็คืออันนี้ไลน์ game mode นะครับทุกคนครับไม่เห็นอะไรหรือเปล่าฮะ นั่นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะดังผมไม่อ่านละกันนะฮะ <laughs> อันนั้นแหละครับทุกคนอันนี้ก็เหมือนเป็นการลง raid หรือเปล่าครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือระบบ raid นั่นเองนะครับลง raid นั่นก็คือเวลาเราลงเนี่ยเราก็จะได้เนตฟรีนะครับบัตรลายฟรีแล้วก็ได้ Real Coin แล้วก็ได้ spin นะครับที่สำคัญเลยก็คือได้ game pass ฟรีนั่นเองนะฮะทุกคนครับอันแรกนะครับจะเป็น game pass radio นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นอีโมจินะครับที่เอาไว้แสดงท่าทางต่างๆแล้วก็อาราฮากิโจไกนะครับคือมันคืออะไรผมจำไม่ได้แล้วครับทุกคน <laughs> นั่นแหละครับก็อันต่อมานะครับก็จะได้อีโมจิเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นเทนโกคุนะครับได้ Real Coin 850 spin 2นะฮะอันต่อมาครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ game pass หน้ากากครับทุกคนแล้วก็จะได้เลนโกคุแล้วก็จะได้550 Real Coin นะฮะนี่เลยก็ดูกันไปผ่านๆครับก็จะมี game pass ต่างๆนะอย่างเช่นอันนี้นะครับเหรียญ Real Coin อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเพิ่มหรือเปล่าเพิ่มแบบเปอร์เซ็นต์การได้รับหรือเปล่าฮะ อันนี้โอ้โห Element โอ้โหทุกคนครับ Element เพิ่มโอกาสได้ Element rare หรือเปล่าครับ อันนี้คือ ใช่แล้วก็อันนี้คือปลดล็อกช่อง Element นะครับปลดล็อกช่องที่3แล้วก็อันนี้ครับอันนี้จะเป็น game pass กระเป๋านะครับเวลาเราสุ่มไอเนี่ยเราสุ่มอะไรนะสุ่ม spin นะครับมันจะไม่ต้องรอนะครับมันสุ่มแล้วรู้เลยนะไม่ต้องรอมันหมุนนะครับทุกคนแล้วก็เก็บ spin ได้ 1,000 นะฮะ แล้วก็อันต่อมาครับอันต่อมานี่เป็นบัตรลาย Black ครับทุกคน บัตรลาย Black คือโคตรสำคัญเลยนะครับกับสายฟรีแต่ว่าในเรื่องรายละเอียดการลง raid เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคนครับ นี่ครับเพื่อนๆฮะมันก็จะมีอีกหนึ่งระบบนะครับที่มาคู่กันเลยนั่นก็คือ Gladiator นะครับ Gladiator เนี่ยก็เป็นแบบว่าเหมือนใครแบบเบื่อๆนะครับก็ลงไปลุมกัน PVP กันกลางสนามนะฮะอารมณ์เหมือนแบบว่าสนาม PVP ของ Blox Fruits อะไรประมาณนี้นะฮะก็นี่เลยเดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูนะครับทุกคนครับ เห็นไหม Gladiator นะครับ Gladiator เนี่ยแหละเห็นปะ ประมาณนี้นะครับ หมวด Gladiator เนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบพวกสไตล์การต่อสู้ของพวกกรีกโรมันนะครับที่เอาง่ายๆก็คือโคลอสเซียมนั่นแหละครับทุกคนเห็นไหมมันจะมีน้ำล้อมรอบอยู่นะครับแล้วก็อารมณ์เหมือนแบบว่าคือคนโบราณในยุคกรีกโรมันนะครับเขาก็จะแบบว่านี่นะครับเอาทาสเอาอะไรมาพวกนี้นะครับมาสู้กันเองบนลานประลองนะฮะแล้วก็จะมี พวกกษัตริย์แล้วก็คนต่างๆนะครับที่คอยดูการต่อสู้พวกนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับคือนั่นแหละคือ <laughs> สู้จนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นโหมด PVP แบบให้เราสามารถแบบลุมกันได้แบบยับยับเลยนะฮะเห็นไหมเห็นไหม ผมก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับเขาแล้วกันนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันวุ่นวายมากครับทุกคน ถ้าเป็นในแมปนะครับถ้าแบบเอาแบบตอนนี้เลยนะมันอารมณ์เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะเนี่ยทุกคนเหมือนแต่ละหมู่บ้านนะครับเอา ผู้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านตัวเองเนี่ยมาประลองกันนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าคนในหมู่บ้านใครนะครับจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะทำไมต้องแข็งด้วย <laughs> โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสรุปอัปเดตโอเคครับเพื่อนๆฮะก็คือว่าสรุปอัปเดตทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะถ้าผมผิดพลาดตรงไหนหรือว่าลืมตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก TONMAI STUDIO กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ